อืมตะเอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี ทุกทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plaifah Chanel กับ จักรยานวินเทจหายากเยอะมาก ย่าน สายไหมตัดสุขาห้านะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้จะพูดถึงคันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะขอขออนุญาตจับภาพหาบรรยากาศเหมือนเดิมครับ บรรยากาศ ของโกดังจักรยานยุโรปนะครับ มีทั้ง จักรยานเครื่องนะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับ นี่เก่า ก็ถ่ายให้ดูกันบ่อยๆนะครับ นี่เป็นของอิตาลีนะครับ นี่พับได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี จักรยานโบราณก็มีนะครับ นะคิวริส แล้วก็เสือหมอบอิตาลีนะครับ หมดเลย ก็เลยมาเอฟมอสเซอร์ เอฟมอสเซอร์ก็มี เบงชี่มีนะครับโลเรนโซ ยูเซนซินี่ แล้วก็ อีก หลายคัน วันนี้เราจะมา รีวิว แก๊งนี้ครับ คันที่จะรีวิวนะ ก็จะเป็นพวก แก๊งนี้เลยนะครับ แก๊งนี้ก็ มันไม่ใช่จักรยานแม่บ้านธรรมดานะ เป็นแบบว่า เป็นงานดีนะครับมีของ เอ่อ อิตาลีของเบลเยียม ของฝรั่งเศสมีปนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ให้ดู นี่ของเยอรมัน วันนี้เราจะ มาคุยถึงเรื่องจักรยาน เยอรมันคันหนึ่งนะครับที่ถ่ายมาตั้งแต่หัวคลิป นี่มี นี่เบรกหน้ายาง หายากมาก ที่แบบ เนี่ย บีบแล้วก็ เนี่ย เออเบรกไปที่หน้ายางนะครับ นี่หายากมาก คือ ก็จะ ไล่เรียงไปนะครับเดี๋ยวต้องพูดถึงคันนี้นะเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ ป้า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  ฝั่งฝรั่งเศส นี่ก็ขายไปเยอะแล้วนะ ล่อยหลอล่อยหลอ แต่มันก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับฝั่งฝรั่งเศสนี่ก็ เปอร์โยเรียงรายอันนี้ก็เปอร์โย อันนี้ก็เปอร์โย อันนี้ก็อะไรนะ นั่นแหละ <laughs> นะครับ อันนี้โมโตพวกโมโตเวเคนนี่ก็แจ่ม เรื่องของ ทัวริงนะครับทัวริงนี้ มีคนจองบ้างแล้วนะครับ ช่วงวันหยุดก็ไม่ได้เข้ามาเลย อันนี้เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ทำรีวิวไปแล้วยังอยู่นะครับ คันนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะ นี่เป็น ขาตั้งเสือหมอบขาตั้งแบบ เก็บไว้นานๆนะครับเอ้ยมีรถเด็กด้วยนะครับ รถเล็กๆรถเด็กๆอืม อันนี้เป็นผ่าหวายไซส์เล็ก ผ่าหวายไม่ใช่ไซส์เล็กเป็นผ่าหวายล้อเล็ก แล้วก็เป็นเสือหมอบล้อเล็กล้อประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ตัวนี้แจ่มมากถ้าใครตาถึงนี่มาดูที่โกดังนี้โอ้โห เขาบอกนะครับ ผมไม่ผมไม่ซูมแล้ว <laughs> ซูมไปนะครับ จึ๊บ นี่เป็นผ่าหวายสวยๆ เยอะเลยนะครับมีจีแตงมีเปโยด้วย นะครับฝั่งนี้ฝั่งฝรั่งเศส อันนี้ อันนี้ไม่ได้เก่าธรรมดาเก่าแต่เก่านะครับ แล้วก็มี ผมยังไม่ได้แผ่ออกมานะครับเช่นเคยนะครับพวก เสือภูเขาพวกนี้ มีเสือโคโม ของเปโยด้วยคันนี้นะครับ ดูไป เดี๋ยวเอาแผ่ออกมาแล้วเดี๋ยว จะได้ รู้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างจริงๆแล้วไปไปว่ากันเรื่องของ คันที่ อยากจะนำเสนอวันนี้นะครับ ไม่ได้นอกเรื่องนะครับแต่ว่าให้ดู บรรยากาศโดยรวม ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อ่ะมาถึงคันนี้นะครับ คันนี้เป็น รถ จะว่าแม่บ้านก็ได้จะว่าพาวายก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นรถเยอรมันนะครับสัญชาติเยอรมัน no มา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  ดูครับ ดูติ๊กเกอร์ก่อน โอ้ยพวกนี้ เป็นสิบปีแล้วนะครับ กี่สิบปีแล้วดีกว่า เนี่ย ดู ดูอะไรก่อนดูอะไร เอ๊ะเห็นไหมเห็นชัดไหมกระดิ่ง โชว์เสียงกิ้งก้าง นี่กระดิ่งเยอรมันก็จะเป็นรูปมังกุฎนะครับส่วนมาก ดูบางคนบางคนบางคนจ๋วยเลย ล้อเจ็ดร้อยสี่นะครับ เป็นซิงเกิลเยอรมันอ่ะ เพราะว่ามีตาพวกโอลิมปิกด้วย นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมครับ เยอรมนีชัดเจนนะครับ แล้วก็เบาะ เบาะทรงนี้เบาะทรงนี้ถ้าเกิดคนรู้ คนเล่นเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ มีมีเพจอยู่ข้างหลังแต่เพจมันน่าจะหลุดไปแล้ว เบาะรถเยอรมันเบาะจะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตไว้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนี่แนะนำ บอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นซิงเกิลนะครับ ไฟสะท้อนแสงตะแกรงน่ารัก ไฟพวกนี้ติดนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้สูบยางอย่างเดียวปั่นเลย ใครสนใจก็ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สองนะครับ ดูนะครับดูงานดูงานนะครับ ปึ๊บอือหือบังโซ่นี่ งามตาเหลือเกิน ดูใกล้ๆซูมก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ จานสลักนะครับ พร้อมปั่น โนมาล้อเจ็ดร้อยสี่นะครับ ใครสนใจก็ โทรมาได้หรือว่าสนใจคันอื่นยังไงตาดีโผล่มาเจอคันแจ่มๆที่ชอบก็ สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สองนะครับ คันนี้หรูหน่อย บอกได้เลยดูดีมีชาติตระกูลมากครับ จะปั่นไปจ่ายตลาดหรือปั่นไปไหนหรือว่าเอาไปโชว์เฉยๆก็ได้ ลูกค้าชอบนะครับรถแบบนี้ เหลือแค่ไม่กี่คันละ เหลือไม่กี่คันแล้วจริงๆนะครับ เท่าที่เห็นนะไอ้ทรงประมาณนี้ ที่เห็นมันเป็นทรงคล้ายๆกันเฉยๆ แต่ไอ้รถเกรดแบบนี้เอ่อจะเรียกว่าเป็น ค่อนข้างจะดีครับ บางคนบางคนเป็นอลูมิเนียมนะครับ คันนี้เบานะครับไม่หนัก เบาเลยครับ น้ำหนักเบานะ ปึ๊บถ้าสนใจก็โทรกันมาได้นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สองครับ Noma Made in Germany ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ